ระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากร เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จออกณห้องพิธีชั้น สิบสอง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพร้อมด้วยท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรและหม่อมหลวงสราลีกิติยากรในการบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรพระบิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในการนี้นายถาปนะสิริวัฒนภักดีเข้าเฝ้าถวายเงินแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโดยเสด็จพระกุศลสมทบกองทุนโสมสวลีอารีรักษ์ในพระอุปถัมภ์เพื่อผู้ป่วยหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรเกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สำเร็จการศึกษาวิชากฎหมายจากสำนักอบรมกฎหมายมิดเดิลเทมเปิลประเทศอังกฤษเริ่มรับราชการในกระทรวงยุติธรรมและตำแหน่งที่สำคัญได้แก่อธิบดีศาลคดีเด็กและเยาวชนกลางรองประธานศาลฎีกาจนเกษียณอายุราชการหลังจากนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถวายงานสนองเบื้องพระยุคลบาทจบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
เสียงจากหัวใจคนยาก ฝากมา กล่อมฟ้าค่อยค่อย
เรียงร้องบรรเลงต่างมาลัยร้อย น้อมถวายด้วยภักดี
ประทับตรึง